สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกางเกงปีกนกกันนะคะ ดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่า ลองเก้าเพชรก่อนนะคะ โอ้โห ไม่ได้ค่ะ เก้าเพชรไปแล้ว มาดูสิบเก้าเพชรกันค่ะ โอ้ ไม่ได้อีกแล้ว สงสัยต้องสุ่มทีละสิบครั้งแล้ว ร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรนะคะ อ่า ดวงมาแล้วค่ะ ได้แล้วหนึ่งชิ้น ตามด้วยของแถมอีกเก้าชิ้นนะคะ เราก็จะเอาของแถมมาสุ่มนะคะ สามชิ้นต่อหมุนหนึ่งครั้งนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โห ไม่ได้นะคะ เอาใหม่ค่ะ ตกอะไรนะ โอ้ ได้กล่องอะไรมาเนี่ย มีรูปน้องหมาด้วย เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ได้จ้า สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาของพวกนี้ไปเก็บไว้ในห้องแต่งตัวกันอ่า ไม่ได้อีกแล้วจ้ะ สุ่มอีกทีจ้า สกินปืนมาอีกแล้วค่ะ สุ่มให้หมดเลย ไม่ได้นะคะ อีกครั้งค่ะ ได้ร่มชูชีพมานะคะ เอาใหม่ค่ะ โห ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองหมุนอีกสิบครั้งนะคะ ทีละร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร อ่า มาชิ้นที่สองแล้วค่ะ เหลืออีกสองชิ้นนะคะ เรามาดูกันค่ะ โอ้ ของแถมเยอะเลยค่ะ อีกทีค่ะ อ้าว โอ้ ได้รองเท้าตกใจหมดเลย ไม่ได้นะคะ ค่ะ เอาชิ้นที่เหลือไปสุ่มดูกันนะคะ ร่มมาอีกครั้งแล้วค่ะ กดเลยจ้า กล่องน้องหมามาอีกแล้วค่ะ สุ่มอีกครั้งค่ะ ทีละสิบครั้งไปเลย อ่า ชิ้นที่สามมาแล้วค่ะ มาพร้อมของแถมนะคะ อ่า ได้อะไรเนี่ย แลกชิ้นที่เหลือไปเลยค่ะ เราจะเอาชิ้นส่วนที่เหลือไปสุ่มให้หมดเลยค่ะ อ่า ตก ตก ตกกางเกงปีกนกนะคะ ไปแล้วค่ะ หนึ่งตัวค่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว เอาไว้ในห้องแต่งตัวกันนะคะ ที่เหลือก็สุ่มอีกค่ะ โอ้ อีกครั้งค่ะ สุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มทีครั้งละสิบอีกทีอีก อ่า เรียบร้อยค่ะ ได้กางเกงปีกนกทั้งของผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ ก็หมดไปแค่ไม่กี่เพชรนะคะ จาก พันสองร้อย ก็เหลืออยู่ สี่ร้อยหกสิบสาม เพชรค่ะ โอเคค่ะ